โดยรองผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิต คุณครูอารีขุมเพชร ฝึกซ้อมการแสดงโดยคุณครูจักริดทัศนา และตอนนี้ผมก็อยากให้ทุกท่านได้ชมแล้ว สีม่วงพร้อมหรือยัง สีแดงอ่ะสู้เปล่า และสีเหลืองล่ะจะไหวไหม สีฟ้าคึกคืนหน่อย และตอนนี้ขอนำทุกๆท่านเข้าสู่การแสดง พี อาร์ สาธิต พี เอส อาร์ ยู ของพวกเรา และนี่คือการแสดงชุด พี อาร์ สาธิต พี เอส อาร์ ยู Special Show สองพันยี่สิบสี่
Warning. Stand by for countdown. Prepare audience for maximum impact. Full immersion begins in ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, now.
หายใจเข้ายุบหนอ หายใจออกพองหนอพองหนอ ปีกซ้ายแล้วก็มีชักโลกพุทโธพุทโธท่องไว้ท่องไว้ หายใจเข้ายุบหนอ หายใจออกพองหนอพองหนอ ปีกซ้ายแล้วก็มีชักโลกพุทโธพุทโธท่องไว้ท่องไว้ วันนี้ฉันนั้นโสด พอแล้วจะไม่โกรธอยากเจอคนใหม่ที่เขาสปอร์ตใจดีอ่ะใครเชิญยกมือขึ้นมา ชูนิ้ว mini heart ปากกาโตบอกเลยนะถ้าเธอสนใจ พันไว้ก็แคลอรี่ มันก็คือ money ถูกลอตเตอรี่วันไหนก็ช่วยมารับหนูไปที คนสวยๆอย่างเรา แฟนก็ยังไม่มี มีแต่มิจฉาชีพโทรหา เรา ปากตะปากตะกาปากตะปากตะกากาช้าหมดอดนะคะปากตะกาตะกาตะกากดมาใส่ตะกาเอาให้หมดบัญชีเลยนะช้าหมดอดนะคะปากตะกาตะกาตะกา